สัมพันธ์รายนามแล้ว ก็ได้โปรดนะครับ ได้เจริญพรผู้ที่ได้ยินการประชาสัมพันธ์ได้ลุกนะครับ เพราะว่าขออนุญาตไม่ได้ประชาสัมพันธ์ ที่วัดศรีลสังวโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอศรีนครวัดราชสัทธาธรรมพระอารามหลวงเจ้าวาดวัดห้วยไคร้ พระประหลัดพิพัฒน์ปิยธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ ได้เชิญพระไตรมารอที่บริเวณ
อุดม ในห้างท็อปไลน์มิวสิก ชุดต่อไปก็ชุดที่ 4นะครับ
รองเจ้าวาดวัดคูหาสุวรรณ พระครูอุดมปัญญาวุฒิ พิจารณาพระไตรบังสุกุลในชุดที่ 4 ครับ
สุนทรคีรีก้องสกล ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญคณะสหธรรมไทยเดมโล
ครับ พระครูสุธรรมวโรไทยที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าวาดวัดคงยาง กิจและพระครูสุพัฒน์ธีรคุณ
ก่อนโยมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตรงนี้ จาวัฏสังขาราอุปา
จะอุทิศตน มันใน ความดี
กราบนิมนต์ทองสวยญาณธรรมโมพระมหาไพฑูรย์โชติ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประธานผ้าไตรจำนวน4ไตร ทอดถวายพระสงฆ์สมณศักดิ์พิจารณาบังสุกุล ในการพระราชทานเพลิงศพคุณแม่พยุงปัญญาโข ในการนี้ขอเรียนเชิญ นางสาวสรินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ทอดผ้า ก็เป็นธิดาหลวงพ่อโตนะ
อนุญาตการนิมนต์พระเถระพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล5 รูปดังนี้ พระครูสุเมธพัฒโนชัยเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัยเจ้าวาดวัดชัยชุมพล พระครูธีรธรรมานันท์เจ้าคณะแขวงบางแวกเจ้าวาดวัดบางแวกกรุงเทพมหานคร พระครูพิสิทธิ์โชติธรรมเจ้าคณะตำบลบ้านโพ เจ้าวาดวัด รามในคำรบที่7
จุดด้านนี้เลย ตอนนี้เลยครับ
วัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
เชิญลงด้านนี้ครับ
หลวงเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระครูโกศลธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดตองกุพระนครศรีอยุธยาเถระ 4-5 รูป พินาพระไตรบังสกุล ของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือครับ
โอเคได้แล้ว มาแล้ว ครับ ที่เงินนี่นะ นิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวา
ต้องหยิบเอง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่รับประทาน จะได้อัญเชิญผ้าไตรประธานและในระหว่างที่การอัญเชิญ สิ่งของประธานของเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นั้นลำดับที่หนึ่งหลังจากที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ในลำดับที่หนึ่งก็คือ การขึ้นวางธูปเทียนดอกไม้จันทร์นั้นขอความร่วมมือทุกรูปทุกท่านว่าหนึ่งเดินแถวเรียงหนึ่งเว้นระยะห่างพอสมควรด้วยอาการสงบ หากเป็นพระสงฆ์นั้นขออนุญาตได้ขึ้นบันไดด้านทิศเหนือ
แด่คุณแม่พระพยุง ปัญญาอักโข
ลำดับนี้ จะเป็นการทอดผ้าไตรประธานของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช
เชิญโยมเลย โยมที่ นะชุดนี้นะขึ้นเลยนะ
มาแล้วก็ชุด
เพราะปกติขาวลงด้านโน้น
เชิญเลยนะครับ
จ้ะ
เชิญเลยนะครับเชิญผอ.ฟ้า ด้านนี้แล้วก็ลงซ้ายมือนะครับ สมเด็จพระร่มเกล้ามีของที่ระลึก นะครับที่จะได้ ชุดปกติขาวแล้วก็ชุดสีกากีตามมาเลยนะครับ ชุดปกติขาวแล้วก็ชุดสีกากีนะครับ ส่วน ขาวก่อนนะครับส่วนทั่วไปเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นให้ชุดปกติขาวก่อนนะครับ เฉพาะชุดปกติขาวก่อนนะครับชุดสีกากีก่อนนะครับ สำหรับของที่ระลึกแจกให้นะ ขอเป็นชุดปกติขาวกับชุดสีกากีก่อนนะครับ ลงซ้ายมือทางนี้ลงซ้ายมือ ทางด้านโน้นลงขวามือนะ ขึ้นบันไดตามลงขวามือ ขึ้นทางด้านนี้ลงซ้ายมือ ท่านพระประหลัดโอฬาร เอาดอกไม้จันทร์มาเพิ่มเลยครับ ทั้งสอง
อาหารมาเปิดที่เก้าอี้โยม ขอบคุณ ขอเชิญโยม ที่มาจาก